สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำเมนูแกงป่ากึ๋นไก่นะครับ อันนี้คือตัวกึ๋นไก่ที่เราหั่นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับ พอกระทะร้อนเนี่ยเราจะใช้น้ำมันลงไปผัดก่อนนะครับ ใช้น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยตัวพริกแกงเผ็ดนะครับ ผมจะใช้ประมาณ 2 ช้อนนะครับ 2 ช้อนพูนนะครับ
ทุกครั้งที่คิดถึงเธอที่ไร
พริกแกงเนี่ยผมได้เป็นพริกแกงเผ็ดของเมืองกาญนะครับ เป็นแกงเผ็ดแกงป่านะครับ ใช้ได้กับตัวผัดได้ทุกประเภทเลยนะครับ เป็นพวกผัดเผ็ดผัดป่าอะไรพวกนี้ครับ
คือบางครั้งที่นึกถึงเธอที่ไร
ตอนนี้พริกแกงก็เริ่มแตกแล้วนะครับ ให้เราใส่ตัวกึ๋นไก่ไปได้เลยครับ
เธอชอบ ชอบเหมือนกันแล้วก็เปิดเบาๆวนซ้ำไปซ้ำมา
เราจะผัดแค่พอสุกก่อนนะครับ
คิดถึงเธอที่ไร ฉันก็ต้องทำอาหารไทยเป็นแนวที่ฉันชอบทำที่สุด และทำบ่อยที่สุด คือบางครั้งที่นึกถึงเธอทีไร
จากนั้นก็จะใส่ตัวน้ำเปล่าลงไปนะครับ
เพลงที่เธอชอบและเราชอบเหมือนกัน
เราจะใส่ให้ท่วมเลยนะครับ ประมาณ 600 ml ครับ วันนี้เราจะกินกับขนมจีนนะครับ เราก็จะใช้น้ำเยอะหน่อยครับ
ฉันก็ต้องทำอาหารไทย
ก็คนให้เข้ากันอีกครั้งแล้วรอเดือดนะครับ
ทำที่สุด
พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะทำการใส่มะเขือนะครับ มะเขือเนี่ยมันเป็นมะเขือเปราะและมะเขือพวงนะครับ มันเป็นผักที่สุกยากนะครับ เราจะใส่ไปก่อนเลย
เธอในความคิดและหวนแค่ในหัวใจ
จากนั้นเราจะทำการปรุงรสเลยนะครับ ผมจะปรุงด้วยน้ำปลานะครับ
และหวนแค่ในหัวใจ
แล้วก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะครับ
เธอในความคิดและหวนแค่ในหัวใจ
แล้วก็รสดีครับ
ถึงเธอที่ไร
รสดีประมาณครึ่งช้อนนะครับ
เป็นแนวที่ฉันชอบทำที่สุด
จากนั้นเราจะทำการชิมก่อนนะครับ มีเผ็ดแล้วครับ ขอเค็มเพิ่มอีกหน่อย ปรุงเนี่ยปรุงตามชอบได้เลยนะครับ
ก็มันได้ดีไปหมด อยากจะร้องว่าเยี่ยมเลย ก็เป็นที่รักของทุกคน ใครจะทนไหว
โอ้เมื่อได้รสชาติตามต้องการก็ใส่นี่ได้เลยครับ
ยิ่งเธอเป็น
ตัวกระชายกับพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ
เรื่องอาหาร ต้องยกให้เธอหนึ่งเดียวเลย อาหารไทยอร่อยทุกอย่าง เชฟดีมทำเมนูอะไร
ครับ แล้วก็ตัวใบมะกรูด
แกงส้มแกงปลาอ่อมไข่ก็อร่อย
กับเม็ดพริกไทยอ่อนนะครับนี่ใส่ได้เลย
ปลาอ่อมหมูอ่อมเห็ดก็นัวดี ไข่เจียวหมูสับทอดกรอบมันกรอบดี
ในแกงป่าของเราก็จะเริ่มดูน่ากินแล้วครับ
แกงข้นแกงเผ็ดอ่อมเนื้อก็อร่อยแกงแกงไก่ก็อร่อยเหมือนกัน
จากนั้นเราจะปิดท้ายด้วยใบกะเพราครับ
ไข่ดาวไข่ต้มไข่ตุ๋นก็ดี
อันนี้เป็นใบกะเพราที่เราแช่น้ำมาแล้วนะครับ
ข้าวหมูทอดข้าวมันไก่ก็อร่อย
ผักทุกอย่างให้เราล้างทำความสะอาดนะครับก่อนที่จะลงมาทำอาหารนะครับ
ข้าวหน้าผัดข้าวขาหมูพร้อมกรอบ ข้าวคลุกกะปิข้าวมันไก่ทอดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ดี ข้าวผัดกะเพราไข่เจียวอร่อย
เนี่ยครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ข้าวหน้า
แกงป่ากึ๋นไก่ครับ
ข้าวขาหมูกรอบกรอบ ข้าวคลุกกะปิข้าวมันไก่ทอด ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ดีข้าวผัดกะเพราไข่เจียวอร่อยก็อยากบอกเลยว่าก็มันดีดีดีไปหมด อาหารไทยอร่อยทุกอย่าง เชฟดีมทำเมนูอะไร